ร้อยเรื่องไทยแลนด์ เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าหวานเหมือนน้ำตาลเมืองเพชรไหมคะ แล้วสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องน้ำตาลเมืองเพชร นั่นก็เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตน้ำตาลโตนดที่ดีที่สุด และมีชื่อเสียงมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งน้ำตาลที่นี่ก็ไม่ได้มีดีแค่ความหวาน แต่ยังรสชาติกลมกล่อม มีกลิ่นหอมชวนรับประทาน ถ้านำไปทำขนมหวานก็จะอร่อยกว่าน้ำตาลชนิดอื่นๆ โดยวัตถุดิบชั้นยอดนี้เองทำให้เพชรบุรีได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองขนมหวานที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ และด้วยเอกลักษณ์เฉพาะนี้ทำให้น้ำตาลโตนดเมืองเพชรได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์ และด้วยเอกลักษณ์เฉพาะนี้ทำให้น้ำตาลโตนดเมืองเพชรได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์